สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยจั๊บเด้อค่ะ ก๋วยจั๊บญวณนะคะ หรือก๋วยจั๊บอุบล แต่เส้นนี่มาจากอำนาจเจริญเด้อค่ะ แล้วก็เครื่องของเฮามื้อนี้มีนี่ค่ะมาค่ะ อันนี้เป็นเลือดไก่ หมูสับ แล้วก็หมูยอเนาะค่ะ มีผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย หรือหอมเปรย์บ้านเฮา ก็ใส่ผักบุ้ง แล้วแต่ไผสิใส่คะน้า กวางตุ้ง หรือว่าถั่วงอกก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบเลย เดี๋ยวไปต้มที่หม้อกันเลยค่ะ มื้อนี้เครื่องปรุงง่ายๆแบบฉบับรวดรัดเด้อค่ะ เฮาค้างหม้อมาได้เดือดประมาณนึงเนาะค่ะ เกลือลงไปจักหน้อยหนึ่ง น้ำซุปบ่มีอิหยังยุ่งยากวุ่นวายเด้อค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ ผงปรุงรสลงไปจักหน่อยหนึ่ง น้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนชา แล้วแต่ผู้ใดมักหวานหน่อยหวานหลายเนาะจ้ะ ตามใจเลยตามสบาย เพิ่มความเค็มแล้วก็สีสันของน้ำซุปด้วยซีอิ๊วขาวด้วยจ้ะ นี่ ก็ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบเด้อค่ะ มื้อนี้เรามีหมูสับ ไผสิใส่โครงไก่กระดูกหมูหรืออิหยังกะแล้วแต่เลยจ้ะ ลงไปเลย แต่เครื่องก็สิเต็มหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็หมูยอจ้ะ ก๋วยจั๊บถ้วยเดียวเครื่องข่อยคือหลายแท้ แล้วก็เลือดค่ะ ไป อ้าว แต่เครื่องก็เต็มหม้อแล้วเส้นสิไปใส่ไสบาดนี้พี่น้อง ใส่เส้นสักกำเดียวพอเนาะจ้ะ หม้อมันเดือดขึ้นมาแล้วแม่นบ่ เราก็ใส่เส้นลงไปเลย แล้วแต่ไผสิล้างหรือบ่ล้าง ถ้าบ่ล้างเส้นก็สิน้ำต้มเราก็สิออกเหนียวๆหน่อย แต่ถ้าล้างก็สิน้ำใสเนาะค่ะ ต้มไปสักประมาณ2นาทีเลยจ้ะ ว่าสิใส่ไข่นำบ่ใส่จ้อยดอกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ แต่เครื่องมันก็หลายแล้ว เนี่ยค่ะ เส้นก็สิเริ่มใสๆแล้วค่ะ ให้เส้นใสสักก่อนนิดนึง เดี๋ยวเราขอซิมก่อนเด้อจ้ะ กินผู้เดียวเด้อมื้อนี้ก๋วยจั๊บเกือบเต็มหม้อ น้ำซุปง่ายๆแค่นี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะ เส้นสุกแล้วจ้ะ เส้นสุกแล้ว อันนี้เป็นก๋วยจั๊บเส้นสดเด้อค่ะ ก๋วยจั๊บญวณ หรือก๋วยจั๊บอุบล เส้นสุกแล้วเส้นสุกแล้วใส่ผักลงไปจักน้อยหนึ่ง อันนี้เป็นผักบุ้งเราตัดมาจากในสวนเราเองเลยจ้ะ ไผสิใส่คะน้า กะหล่ำอิหยังก็ได้เด้อจ้ะ ผักชีฝรั่งหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ขาดบ่ได้เลยจ้ะพริกไทย ถ้ามีหอมเจียวนี่โอ้ยจะแม่น แต่ขาดหอมเจียวเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้มีหอมเจียวบ่ได้เฮ็ดไว้จ้ะ ดับไฟเลยเรียบร้อยแล้วจ้าก๋วยจั๊บเฮา เดี๋ยวไปใส่ถ้วยไปกินกันเลยจ้า ก๋วยจั๊บอุบลก๋วยจั๊บอุบลก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บเวียดนามเอาแต่ไผสิเอิ้นจ้า มาจ้ามาจ้าพี่น้องกินนำกันเด้อจ้าเด้อ จักเส้นก๋วยจั๊บข่อยจักอยู่ไสล่ะเนาะ ว่าสิใส่ไข่อยากกินไข่นำแล้วก็เครื่องมันหลายพะโล้แล้วค่ะ ล้นถ้วยแล้ว อ่ะโห้ย โห้ยไปอีกจักหน่อยจ้ะ ไผใส่พริกป่นพริกไทยพริกหยังก็แล้วแต่ว่าไปเด้อจ้ะบีบบักนาวจักหน้อย ก๋วยจั๊บบ้านข่อยง่ายๆค่ะ กิน ในวันที่ฝนตกพายุเข้าเด้อจ้ะออกไปไสบ่ได้นี่ละ ของกินเฮามื้อนี้ พายุโนดืนโนดืนโนอื่นโนอื่นอิหยังสักอย่างแหละค่ะพี่น้อง เขาภาคอีสานผู้ใดน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าปีกายนี่โพดูนก็ เฮ็ดข้าวข่อยไปหมดทงแล้วปีนี้ถ้ามาต่ออีกนี่ก็เสร็จอีกคือกันจ้าพี่น้อง โอเคโอเคเรียบร้อยแล้วจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ไปละจ้าสวัสดีค่ะ